อ่า เราต้องยังไงคุณแม่เจ๊เจ๊ค่ะวันนี้เราต้องยังไงสู้ตายนะคะน้องๆนักแสดงเดินออกมาอยากให้ทุกคนช่วยกันกรี๊ดช่วยกันส่งเสียงเชียร์เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเรามาแบบว่าเปิดบ้าน IDOLFACTORY พร้อมๆกันเพราะว่า สิบหก คนในวันนี้คือมาในลุคสวยใสรวมถึงแบบหล่อเหลาเอาการกันเลยนะคะเรียกได้ว่าสำหรับคิสนะคะหลายๆคนทราบกันดีอยู่แล้วเพราะว่าก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคิสกันอยู่แล้วได้เข้าไปช้อปปิ้งกันมาแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าได้รับสิทธิ์มาตรงนี้เยอะมากๆเลยนะคะคือคิสเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีผลิตภัณฑ์เยอะมากน้องก็แอปมาเลย เราขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะคะอ่าจริงๆคิสของเราเนี่ยมีทั้งสกินแคร์ makeup น้ำหอมนะคะแล้วก็ตัว personal care นะคะและอื่นอีกมากมายเลยเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะทุกคน สัญญากันก่อนว่าพอประกาศว่า IDOLFACTORY ทุกคนกรี๊ดพร้อมกันโอเคไหม เลิศมากเลิศมากถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงดังๆต้อนรับ IDOLFACTORY นำทีมโดยคุณแม่คุณนะคะคุณ เจลลี่นะคะน้องเจ คุณฟรีนนะคะน้องฟางแล้วก็คุณเฮงนะคะแล้วก็น้องเมย์ลูกน้ำและ และ พลอยน้อยนะจ๊ะแล้วก็ภูมิสองเจ็ดเซอร์ไพรส์และแท็กค่ะ อ่าอ่าทุกคนกรี๊ดให้กับ IDOLFACTORY หนึ่งที เยี่ยมมากๆอ่ะน้องๆทุกคนค่ะประจำที่ได้เลยนะคะใครสะดวกนั่งตรงไหนเอาเลยค่ะคนดี เริ่มเริ่มเริ่ม อ่า เบกกี้นั่งข้างมาหมีค่ะมันนี่ลูก ได้ไหมล่ะได้ไหม งงละ งงละไม่ได้มาด้วยกันทำไมมานั่งด้วยกันงงละนี่ด้วยงงละเออ เอ็ดสองร้อยสี่สิบสองสองร้อยสี่สิบเจ็ดสองร้อยห้าสิบเก้าสองร้อยหกสิบแปดสองร้อยหกสิบหกสองร้อยหกสิบเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบและสองร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะคุณพี่ท่านไหนที่มีหมายเลขตามนี้นะคะเรียนเชิญที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครไม่ชัวร์ว่าตัวเองได้รับสิทธิ์หรือเปล่าเอา wristband ของตัวเองไปที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยเพราะว่าตอนนี้เรามีรายชื่อของพี่ทุกท่านอยู่แล้วนะคะไปแจ้งหมายเลขของตัวเองที่โต๊ะลงทะเบียนได้เลยรับทุกเซตจากคิสกลับบ้านเลยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่อีกสักครั้งหนึ่งนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ด้านซ้ายด้วยค่ะ ขอด้านซ้ายด้วยค่ะ ไอ้ก๊อฟคุณจะพูดไปบอกด้านซ้ายด้วยค่ะ อะไรที่เราวัดไปเราไม่ได้ นี่ ตอนแรกจะให้มีค่ะเป็นเรื่องโอเคเราเฉยนะแล้วพี่ก็โอเค ด้านซ้ายด้วยค่ะ ขอด้านซ้ายด้วยค่ะ เสียงเราไป ฝั่งนี้ด้วย
พูดเสียงบ่อย
ระวังพักนะพักหลวง